พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ สัปดาห์ที่ 6 เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากหนังสือประกาศกเยเรมีบทที่ 17 ข้อ 5 ถึง 8 องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ คนที่วางใจในมนุษย์ย่อมถูกสาปแช่ง เขาพึ่งพลังของมนุษย์ ใจของเขาหันออกจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาเป็นเหมือนพุ่มไม้ในถิ่นทุรกันดาร ไม่เห็นความดีใดๆที่มาถึง เขาจะอาศัยอยู่ในที่แห้งแล้งในถิ่นทุรกันดาร ในแผ่นดินเค็มที่ไม่มีผู้คนอาศัย คนที่วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าย่อมได้รับพระพร องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นความหวังของเขา เขาจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำ ซึ่งหยั่งรากออกไปที่ลำน้ำ เมื่อความร้อนมาถึงเขาก็ไม่กลัว ใบของเขาคงเขียวอยู่เสมอ เขาจะไม่กังวลใจในปีที่แห้งแล้ง จะไม่หยุดออกผล บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่ 1 บทที่ 15 ข้อ 12 และข้อ 16 ถึง 20 พี่น้อง ถ้าเราประกาศว่า พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตายแล้ว เพราะเหตุใดบางท่านจึงพูดว่า บรรดาผู้ตายจะไม่กลับคืนชีพ ถ้าผู้ตายไม่กลับคืนชีพ พระคริสตเจ้าก็มิได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพด้วย ถ้าพระคริสตเจ้ามิได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ ความเชื่อของท่านก็ไร้ความหมาย และท่านก็ยังคงอยู่ในบาป เมื่อเป็นเช่นนี้ ผู้ที่ล่วงลับไปในพระคริสตเจ้าก็พินาศไปด้วย ถ้าเรามีความหวังในพระคริสตเจ้าเพียงเพื่อชีวิตนี้เท่านั้น เราก็เป็นมนุษย์ที่น่าสงสารที่สุด ความจริง พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย เป็นผลแรกของบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้ว บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกาบทที่ 6 ข้อ 17 และข้อ 20 ถึง 26 เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จลงมาจากภูเขาพร้อมกับบรรดาศิษย์ และทรงหยุดอยู่ณที่ราบแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีศิษย์กลุ่มใหญ่และประชาชนจำนวนมากจากทั่วแคว้นยูเดีย จากกรุงเยรูซาเล็ม จากเมืองไทระ และจากเมืองไซดอนซึ่งอยู่ริมทะเลมาฟังพระองค์ พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรบรรดาศิษย์ตรัสว่า ท่านทั้งหลายที่ยากจนย่อมเป็นสุข เพราะพระอาณาจักรของพระเจ้าเป็นของท่าน ท่านที่หิวในเวลานี้ย่อมเป็นสุข เพราะท่านจะอิ่ม ท่านที่ร้องไห้ในเวลานี้ย่อมเป็นสุข เพราะท่านจะหัวเราะ ท่านทั้งหลายเป็นสุข เมื่อคนทั้งหลายเกลียดชังท่าน ผลักไสท่าน ดูหมิ่นท่าน รังเกียจนามของท่านประหนึ่งนามชั่วร้าย เพราะท่านเป็นศิษย์ของบุตรแห่งมนุษย์ จงชื่นชมในวันนั้นเถิด จงกระโดดโลดเต้นยินดีเถิด เพราะบำเหน็จรางวัลของท่านนั้นยิ่งใหญ่นักในสวรรค์ บรรดาบรรพบุรุษของเราเหล่านั้นเคยกระทำเช่นนี้กับบรรดาประกาศกมาแล้ว วิบัติจงเกิดกับท่านที่ร่ำรวย เพราะท่านได้รับความเบิกบานใจแล้ว วิบัติจงเกิดกับท่านที่อิ่มเวลานี้ เพราะท่านจะหิว วิบัติจงเกิดกับท่านที่หัวเราะเวลานี้ เพราะท่านจะเป็นทุกข์และร้องไห้ วิบัติจงเกิดกับท่านเมื่อทุกคนกล่าวยกย่องท่าน เพราะบรรดาบรรพบุรุษของเขาเหล่านั้น เคยกระทำเช่นนี้กับบรรดาประกาศกเทียมมาแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ สุขสันต์วันพระเจ้าครับท่านผู้ฟัง ในสัปดาห์ที่ 6 เทศกาลธรรมดาพระวรสารกล่าวถึงจุดเริ่มต้น ของคำเทศนาของพระเยซูเจ้าตามคำบอกเล่าของนบุญลูกา เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้ฟังเรื่องการเรียกบรรดาศิษย์ ที่ลูกานำมาเสนอให้อยู่ในบริบทของการจับปลาอย่างอัศจรรย์ ในสัปดาห์นี้ตัวบทนำเสนอบทเทศของพระเยซูเจ้าซึ่งเรามักเรียกว่าบทเทศบนภูเขา ตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิว แต่ในพระวรสารของลูกาเราเรียกบทเทศบนพื้นราบ เพราะแม้เนื้อหาจะเป็นเรื่องเดียวกัน แต่บริบทไม่เหมือนกัน ลูกาเล่าว่าหลังจากที่พระเยซูเจ้าทรงภาวนาบนภูเขาแล้ว พระองค์ทรงเลือกศิษย์12 คน ต่อจากนั้นพระองค์เสด็จลงมาจากเนินเขา มาสู่พื้นราบ มาพบปะกับประชาชนมากมายที่กำลังรอคอยพระองค์อยู่เบื้องล่าง ณ ที่นั้นพระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาบทแรกแก่ประชาชน เนื้อหาของพระธรรมเทศนาได้แก่บุญญาลาภแท้ เรามักคุ้นเคยกับพระโอวาทเรื่องบุญญาลาภแท้ตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิวซึ่งมีอยู่8ประการ ส่วนบุญญาลาภแท้ตามคำบอกเล่าของนบุญลูกามีอยู่4ประการ นบุญมัทธิวแยกบุญญาลาภแท้กับวิบัติออกจากกัน ท่านใส่ไว้ตอนท้ายของโอวาทบทสุดท้าย วิบัติทั้งหมดก็มี8ประการ ส่วนลูกานำบุญญาลาภแท้กับวิบัติมารวมไว้ที่เดียวกัน โดยพูดถึงบุญญาลาภแท้4ข้อและวิบัติ4ข้อ ลูกาดูเหมือนจะถือตามลำดับข้อมูลที่มีการรวบรวมพระวาจาของพระเยซูเจ้าไว้ก่อนจะนำมาบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ลูการักษารูปแบบโบราณไว้โดยใช้คำท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายที่ยากจน พร้อมกับบุญญาลาภแท้ก็มีถ้อยคำที่แสดงความชื่นชมยินดีตามมาด้วย ส่วนลูกามองอีกด้านของเหรียญคือวิบัติจงเกิดกับท่านที่ร่ำรวย สิ่งที่เราต้องระวังก็คืออย่าคิดว่าวิบัติเป็นคำขู่หรือคำสาปแช่ง คำนี้มีความหมายถึงความเห็นอกเห็นใจ พระเยซูเจ้าทรงแสดงความยินดีกับคนยากคนจนและแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อคนรวย โดยแสดงให้เห็นว่าอะไรคือความหมายแท้จริงของเรื่อง คนจนคือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยกำลังของตน และด้วยเหตุนี้พระอาณาจักรของพระเจ้าจึงเป็นของพวกเขา พระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเขา เป็นบุญของพวกท่านที่ไม่มีเครื่องมือไม่มีกำลัง พวกท่านคนมั่งมีเป็นคนน่าสงสาร เพราะท่านเข้าใจว่ามีกำลังและเครื่องมือ คนจนที่ไว้วางใจในพระเจ้าจะพบกับชีวิต ส่วนพวกท่านกลับจะต้องสูญเสียชีวิตนั้น วิบัติจงเกิดแก่พวกท่านที่ร่ำรวย มีความหมายว่าพวกท่านเป็นผู้ที่น่าสงสาร ฉะนั้นจงกลับใจเถิด ท่านที่หิวเวลานี้ย่อมเป็นสุข เพราะท่านจะอิ่ม วิบัติแก่พวกท่านที่อิ่มเวลานี้ เพราะท่านจะต้องทรมานด้วยความหิว ท่านที่ร้องไห้เวลานี้ย่อมเป็นสุข เพราะท่านอยู่ในสภาพที่เต็มด้วยความทุกข์ เพราะพระเจ้าจะทำให้ท่านได้หัวเราะ วิบัติจงเกิดกับท่านที่มีความยินดี มีความพึงพอใจในทุกสิ่ง เพราะท่านจะสูญเสียสิ่งเหล่านี้ และจะต้องร้องไห้ ท่านทั้งหลายเป็นสุข เมื่อคนทั้งหลายเกลียดชังท่าน ผลักไสท่าน ดูหมิ่นท่าน รังเกียจท่าน เพราะท่านเป็นคริสตชน แต่วิบัติจงเกิดแก่พวกท่านที่ได้รับการปฏิบัติอย่างดี เพราะท่านปรับตัวเข้ากับโลก และพูดแต่สิ่งที่พวกเขาอยากจะฟัง ดังนั้นความแตกต่างจึงเป็นเรื่องน่าสนใจ พระเยซูเจ้าทรงเทศเรื่องบุญญาลาภแท้ แต่พระองค์ก็ชี้ชัดว่าบุคคลมั่งมีที่มีความพึงพอใจในทุกอย่างแล้ว ปิดตนเองสามารถเดินไปสู่ความพินาศได้ โครงสร้างเดียวกันนี้เราพบได้ในบทอ่านที่หนึ่ง ซึ่งนำเสนอตัวบทจากหนังสือประกาศกเยเรมีย์ ตอนที่เป็นบทสุภาษิตที่แสดงให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ระหว่างมนุษย์ที่ไว้วางใจมนุษย์ด้วยกันกับมนุษย์ที่ไว้วางใจในพระเจ้า คนที่วางใจในมนุษย์ย่อมถูกสาปแช่ง เขาพึ่งพลังของมนุษย์ ใจของเขาหันเหออกจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ตรงข้ามคนที่วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ย่อมได้รับพระพร องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นความหวังของเขา ท่านประกาศกนำสองภาพมาเสนอ คนที่ไว้วางใจในตนเอง คือมอบความไว้วางใจในเนื้อหนัง จิตใจเหินห่างจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็จะเป็นเหมือนพุ่มไม้ในถิ่นทุรกันดาร ขาดน้ำที่สุดก็จะเหี่ยวแห้งและตายไป ส่วนมนุษย์ที่มอบความหวังไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำ ซึ่งหยั่งรากออกไปที่ลำน้ำ เมื่อความร้อนมาถึงเขาก็ไม่กลัว ใบของเขาคงเขียวอยู่เสมอ เพราะเขาจะไม่กังวลใจในปีที่แห้งแล้ง ก็จะไม่หยุดออกผล ประกาศกในสมัยโบราณใช้ภาษาสุภาษิตเปรียบให้เห็นการสาปแช่งและการอวยพร พระเยซูเจ้าก็ทรงใช้การเทศที่เป็นปรีชาญาณเพื่อแสดงให้เห็นความแตกต่างระหว่างวิบัติกับบุญญาลาภแท้ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเถิดอาเมน